สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูเต้าหู้ไข่ผัดชะอมค่ะ ก็เป็นอะไรที่ทานกับข้าวต้มกุ้ยร้อนๆนะคะ ข้าวสวยก็ได้ กับแกล้มยิ่งดีค่ะ และวันนี้นะคะทำง่ายไม่ยากเหมือนเดิมค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบหลักๆเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นเต้าหู้ไข่สองหลอด ต่อไปก็คือชะอมค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเด็ดชะอมกันก่อนค่ะ ราคาที่เราซื้อมา หนึ่งกรัมนี้นะคะ ก็คือ สามสิบ บาทค่ะ ก็เด็ดชะอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปล้างให้สะอาดค่ะ ทั้งหมดก็ได้มาเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เต้าหู้ไข่ค่ะ ให้เรานำมีดมาหั่นนะคะ เป็นแว่นๆนะคะ ไม่บางมากแล้วก็ไม่หนามากค่ะ จากนั้นใช้เป็นแป้งทอดกรอบค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ โรยลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นก็กลับด้านเต้าหู้ไข่ แล้วก็นำแป้งทอดกรอบมาโรยอีกนะคะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราตั้งเป็นกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ก็เยอะพอประมาณ น้ำมันเริ่มร้อน นำเต้าหู้ไข่ที่คลุกด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ ลงไปค่ะ ไฟตรงนี้นะคะ จะใช้เป็นไฟกลางค่ะ เมื่ออีกด้านหนึ่งเหลืองสวยแล้วก็มีความกรอบแล้วนะคะ ก็กลับเขาค่ะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ ก็วันนี้เต้าหู้ไข่ของเรานะคะ จะกรอบนอกแล้วก็นุ่มในแน่นอน เต้าหู้ไข่ก็ทอดเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็นำเขามาพักเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ก็เสร็จในขั้นตอนของการทอดเต้าหู้ไข่แล้วค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ชะอมที่เราได้เด็ดไว้ค่ะ จากนั้นให้นำพริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมนำไปตำบุบๆนะคะ ใส่ลงไป ต่อไปก็ใส่เป็นน้ำมันหอยค่ะ หรือว่าซอสหอย แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ต่อด้วยซอสปรุงรสอย่างละเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไว้นิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่เป็นเต้าเจี้ยว จากนั้นให้เรามาตั้งกระทะค่ะ น้ำมันที่เราได้ทอดเต้าหู้ไข่เมื่อกี้นะคะ และน้ำมันก็ร้อนจัดๆ ใส่ชะอมลงไปค่ะ จากนั้นให้เติมน้ำล้างครกไปเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ทำการผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ตรงนี้นะคะ ชะอมเป็นอะไรที่สุกง่ายมาก เพราะฉะนั้นในขั้นตอนตรงนี้จะผัดแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ไม่ผัดนานนะคะ และแค่นี้ค่ะ ผัดชะอมของเราก็ได้แล้ว จากนั้นเดี๋ยวเราก็ทำการปิดแก๊สและเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ตรงนี้เต้าหู้ไข่นะคะ ก็จัดเรียงในจานให้สวยงาม แล้วก็ใส่ชะอมที่ผัดไว้ลงไปค่ะ ในขั้นตอนของการจัดเสิร์ฟให้สวยงามนะคะ ก็มีส่วนนะคะที่จะทำให้อาหารของเราน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูเต้าหู้ไข่ผัดชะอมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ